ลงไหนกันดี
ได้หมดครับ
เฮ้ยเอาเรื่องว่า คุณเนส
ให้คุณเบอร์สี่แบก
ได้หมดครับสดชื่นครับ
อืมคุณเนสเตอร์ลองโอ้โห
เฮ้ย
แปลว่าอะไรอะเนสเตอร์ลองเนี่ยเคยได้ยินแต่เลสเตอร์ลองนะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อืมคุณนี่มาเหนือนะเนี่ย เมืองแรกไปเลย
ไม่ได้มาเหนือครับผมขับรถมาครับ
อ๋อ <laughs> เออ เอาแล้วนี่มันเพื่อนใครวะเนี่ย
ลองเป็นใครอ่ะเป็นเพื่อนในเกมแต่ไม่เคยเล่นด้วยกันเลย
อ้าวเป็นใครอ่ะจบแล้ว
ตายแล้ว
จบแล้วเนี่ย
ไม่รู้
แนะนำดิแนะนำหน่อยคุณเนสลองคุณเป็นใครคุณมาจากไหนพ่อแม่ชื่ออะไรคุณเกิดที่ไหน
อ๋อ โอ้ต้องขนาดนั้นเลยปะครับ
<laughs> เอา เอาเราต้องรู้ชื่อเสียงเรียงนามบ้านเกิด
เออ อ๋อ
เอายังไม่ตอบ
อ๋อผมเป็นคนทุกที่ครับ
อ้าว
อืมผมชื่อเนทนะ
อ๋อชื่อเนทครับ เอาพ่อแม่ชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อ ชื่อ เอาซักประวัติถาม
เนทบอก เนทบอกกูต้องตอบมึงไหม
วันเกิดวันที่ผมไหมครับ
กูต้องตอบมึงไหม
อืม เออ
หยอกหยอกอืม เนส
ขนาดนี้ซักประวัติผมเลยครับอืม
เออ ก็น่าคุณยังตอบคำถามผมยังไม่หมดเลยอะ
เออ ยังไม่หมดเลยเหรอ
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
สัมภาษณ์เลยครับ
ไว้ถามไว้ค่อยๆถามครับ
อ๋อโอเค
รีบถามเดี๋ยวไม่มีอะไรตอบ
อืม มีแฟนยังครับ
อ่าดูเองครับ
โสดครับ
โสดเหรอผมก็โสดนะ
โสดครับเฮ้ยเอาแล้ว
ผมก็โสดนะ เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
เฮ้ย
เฮ้ย พี่เจนฮัลโหล
อย่าหลบ ลงไปชู
โอ้โหรูดเร็ว
จบไม่ได้ แล้ว
Watch out!
โอ้โหยังไม่มีปืนเลยอ่ะ
โอ้ไม่นะ
โอ้โน
โอ้ no
เพลิน
เจ
<laughs> อะไรนะกำลังฟันเพลินๆใช่ไหมเหลืออะไรเหลืออะไร
วิ่ง
วิ่งเพลินๆกำลังสัมภาษณ์สด
อ๋อแล้ว กำลัง
<laughs> โอ้โหชิบหายแล้ว
เขาอยู่ไหนกันเขาอยู่ไหนกัน
เป็นดังเพลงเป็นสัจเจ
ลองนู้น
เฮ้ยเฮ้ย
เอา
เออเป็นไงครับมัวแต่สัมภาษณ์
ต่อต่อต่อครับเมื่อกี้เราถึงไหนกันแล้วอะครับ
<laughs> สัมภาษณ์เพลิน
คุณเนทเราถึงไหนกันแล้วอะเราจบกันยังอะเรา
เอ้ย
เดี๋ยวยกหน้าที่เดี๋ยวยกหน้าที่ให้พี่สัมภาษณ์เองพี่ว่างแล้ว
จบกันยัง เอ้ยจัดไปพี่ พี่ว่างอะ
อะไรครับเนี่ย
สัดส่วนเท่าไหร่ครับตอนนี้สัดส่วนเท่าไหร่
เออ อะไรนะครับ
ครับครับอะไรครับตอนนี้ครับอะไร
สัดส่วนเท่าไหร่ครับ
นะ
สัดส่วนใช่ไหมสัดส่วน
สัดส่วน
สัดส่วนเหรออ๋อ
หยิบเลย
สัดส่วนเท่าไหร่ครับ
เออ ส่วนสูงเหรอ
ผมเงียบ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 
เออ170กว่าครับ
อืม
ช้าแสดงว่าไม่จริง
ทำไมหรอ
อะไรนะครับ
ถ้าช้าถ้าช้าแสดงว่านึกอยู่ไม่จริง
อ๋อ
อ๋อไม่ได้วัดนานแล้วไง
อ๋อ จะตกลงครับอะไรอะใส่ครับอะไร
อืมไม่รู้นะครับไม่เคยลองใส่อ่ะ เออคุณต้องการอะไรจากผมครับเนี่ย
อะไร
ผม
ต้องการอะไรจากผมครับทุกคน
ไม่ได้มีแค่คุณเนี่ยที่งงเราก็งงเหมือนกัน
<laughs>
น้องอันชวนเขามาโดนทำร้ายใช่ไหมเนี่ย
แชร์แล้วแชร์อีกนะครับรักนะจุ๊บจุ๊บ
<laughs> ชวน ชวนคุณเนสมาโดนซักประวัติเดี๋ยวนี้อย่างเงี้ย เนสบอกเข้ามาผิด
แชร์แล้วแชร์
เหมือน
แล้ว
อีกนะครับ
ผมมีคม
รักนะจุ๊บจุ๊บ
เหมือนผมมีคมผิดอะ ก็แบบผู้หญิงตัวเล็กอะครับ
อืม
กันนี่ไง
เอ้ย
เฮ้ยผมก็ตัวเล็กนะผมก็ตัวเล็ก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออ
ผมก็ตัวเล็กนะ
<laughs> เอาเลย
อืมผมก็ตัวเล็กนะ
พูดมาซะเหลืองเลย
เหลืองอะไร แค่ทองทอง
เออ
คนผมยาวป่า
เอง
เอา
ป่าหรือเปล่า
เอ้ยทองทอง
<laughs> ไม่ต้องเล่นกันแล้วตอนเนี้ยผมบอกเลยมีรถไหมฮะเจอรถบ้างไหม
เราจะไม่กลับไปล้างแค้นหรอคะ เจอบักกี้ค่ะ
อ๋อ
มีบักกี้แถวผมมีอยู่
แล้วก็ตรงแถวหน้าตรงที่พี่เชนโดนยิงก็มีรถสีทองทองหรือเปล่า
เฮ้ยผมเจอรถ
โอ้โหครับ
ร้าน มี
รถเร็วแล้ว
M4 เหลือนะมีใครเล่นว่า M4
กล้าพอดี
เอาเล่นค่ะ
I got supplies.
มีใครเอากิฟตรงไหมครับ
เอาค่ะเอาทุกอย่างเลย <laughs> ไม่เจออะไรเลย
อ๋อ เอาผมว่าครับ
นะ
มีคนแปดด้วย
ไม่เอาจะไม่พูดใช่ปะ
อืม <coughs> คุณเนทคุณต้องรับหน้าที่ขับให้ผมแล้วแหละ
โอ้
ได้หมดครับได้หมด
ถามว่าจะไปไหมไม่ไปหรอก อุ้ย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 
วงไกลใช่ปะ
ใช่ เป็นอะไรแดงๆวะนะพี่ คุณเนทคุณเนทเห็นอะไรแดงๆวะ
เห็นครับไปหา เห็นครับเห็น
ไปไปไปกัน
พี่เคนจะไปเหรอ ไม่เอา
กลัวอะไรอะครับ
<laughs>
เฮ้ยเราจะไปเอาเกาะสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวนึก
เออคือ
สัมภาษณ์กันครับ
ไม่ใช่แดงนั้นนะที่เราว่าเขาน่าจะหมายถึงแดงนี้
<laughs> แดงนั้นแดงนั้นให้คุณส้มแดงนั้นให้คุณส้ม
อ๋อ
<laughs>
มูลี่อ่ะ
บุหรี่อะไรล่ะบุหรี่ที่ไหนกัน
ไม่ใช่มูลี่มูลี่
<laughs> อ๋อมูลี่ คืองานเนี้ยงานเนี้ยผมล้อยันแก่ผมบอกเลยอะ
มูลี่
<laughs> จนกว่าเราจะเลิกคบกันนะ
นี่แฟร์อยู่ข้างหน้า
ผมไม่มีตะโขบเลยผมว่าคงยิงมันไม่ถึงอะ
เอา
อ่า
ผมเลดดอทครับ
อืมก็โฮโลเนี่ย
ไม่ต่างกันเลยแต่ละคน <laughs> มีใครเห็นไทยโฟบ้างเห็นมาร์กให้
ไกลจัดไกลจัด
หน่อยนะ
I got supplies.
ได้ครับ
ได้ค่ะ
มี first aid นะใครอยากได้เพิ่ม
พอแล้วครับ ห้าแล้วอะ
เอาค่ะลองเอา
นั่นไงข้างบนเอาเลยทำไมไม่ถามถึงผมบ้างอะคุณเนท
เอาไลน์ผมป่ะ
คุณเนทนี่ถามแต่ผู้หญิงนะ ฮะ
เอา
คุณนี่สองมาตรฐานกับผมนะ
คุณก็ไม่บอกผมอ่ะ
คุณสองมาตรฐานนะผมบอกเลยโอ้โหไม่ไหวอ่ะคุณเนท
โอ้โหสองมาตรฐาน นี่ผมก็มาตรฐานเดียวแหละ
เฮ้ยอีกมาตรฐานหนึ่งจะเป็นอะไรไป
พวก
เอ้ย
<laughs> เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วอะไรกันครับเนี่ยเอ้ย
เฮ้ย อะไรผมไม่ได้คิดอะไรเลยเฮ้ยคุณอย่าคิดไปลึกคุณอย่าคิดไปลึกผมยังไม่คิดอะไรเลย
<laughs> เฮ้ยผมไม่คิดลึก
ผมก็แค่อยากให้คุณสนใจผมบ้างอ่ะ
<laughs> จบแล้ว
ได้เหรอ
โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
Let's go Let's go ขอเติมน้ำมันแป๊บนึง
ว่าท่านโบสถ์น่าจะอยู่รอดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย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 
อ้าวบอทเหรอ
โอ้โห
ไม่นึกว่าคน
โอ้ย
โคตรคม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสุดยอดไปเลยแย่งน้องอันด้วยขอโทษครับขอโทษครับ
โอ้พี่เค
ครั้งหน้าพี่จะ
โอ้โหอย่างไว
บอกแล้ว จะบอกแล้วว่ามันเป็นบอท พี่นึกว่าคนไงแล้วเฮ้ยเอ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 ้ยพี่ก็เอ้ยตกใจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
น้อง น้องแบบเห็นบอดเห็นบอดแล้วเอ้ยเร็วเลย
อ๋อ
อยู่ตรงโกดังข้างบนตรงซ้ายมืออะ
Charge!
เหรอ ไม่รู้
อ๋อ
เนี่ยโกดังตรงมาร์คผมอะ
อ๋อผมลืมมาละ ปล่อยมันไปแล้วกัน ลืมเหมือนกัน
เห็นควันมันอยู่แถวนี้นะแต่ว่าไม่แน่ใจอะว่ามันจะอยู่ตรงนี้ไหม
ไม่อยากเล่นร้อนเลยอ่ะ เมืองมันใหญ่
ตึกเยอะ
แต่ก็ต้องไปใช่ไหม
ใช่เพราะว่าวงมันไปตรงนั้นอะ
ผมไม่มีสโคปเลย
มีคนโดนรถชน
เฮ้ย
ไม่ต่างกันเลยครับ
มันคืออะไรนั่น
อีควันแดง
คอนแดง
Get the airdrop.
ๆมีคนยุมีคนยุ
ๆ
มีคนยุอยู่เบื้องหลัง
โอ้โห
Stay alert.
อือหือ
ไม่เกรงกลัวใครครับจังหวะเนี้ยบอกเลย
Okay.
หิวอย่างเดียว
นี่100 นัดเดี๋ยว
เย่ เราได้สโคปมาแล้ว
เฮ้ยทิ้งผิดไอ้เหี้ยทิ้ง first aid ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยอันนี้หมวกสาม
อ่ะ
I got supplies.
ครับเบื่อพี่มา วันที่
มาทุกคนมี100 นัดแล้ว
สวยครับ
หล่อจังครับ
อะไรสวยอะครับ
หล่อจังครับ เน็ตหล่อจัง
<laughs> จบแล้ว จบแล้ว
คุณเนทโดนแน่ <laughs> คุณเนทเจอของดีเข้าแล้ว
เออ
คุณเนทคุณมาผิดตี้แล้วผมบอกเลย
อืม ของดีของดีอะไรอะครับ
ยังไงเบอร์สามเนี่ยของดี
ใช่เปล่า
ของดีเลยนะ
อืมดีกว่าเบอร์สามก็ต้องผมนั่นแหละ
อืม
โอ้
<laughs>
อืม
เออ
หมอ
อืม อืมรีวิว
คนรีวิว
เฮ้ยมีรถมามีรถมา
เฮ้ยรถ เฮ้ยมันต้องมาเอา airdrop แน่หรือเปล่าเฮ้ยมาทางขวา
Get the airdrop.
เฮ้ย
ไปตึก
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้มันอ้อมลงข้างหลังเราเฮ้ยเฮ้ยมันจะจอด
ฮันนะ ฮันนะ
เนี่ย
นั่นนะ
ไปว่ะ
ยิงดิ
ล่วงไปดิครับ
เอาแตก
อ้าว
อ้าวโอ้โหอะไรกันครับเนี่ย
แตกหมดเฮ้ย
อะไรอะ
โอ้
โอ้โห
อะไรวะ
อะไรกันครับทำไมผมได้สองอ่ะโอ้โห
โอ้ทำไมมันกระจอกกระจุก
Not bad.
กระจุกกระจิบอะไรขนาดเนี้ยเฮ้ยรถมา
เฮ้ยมีรถมา
เฮ้ยมอไซค์มอไซค์มอไซค์
มอไซค์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยิงรถล่ะใครยิงรถตกใจตกใจมันระเบิดแล้วไหมเหรอพี่
เดี๋ยวผมจะยิงรถให้ระเบิด
มันระเบิดแล้วระเบิดแล้ว
ไอ้เหี้ยรถแข็งยังวะ ยังเพื่อนยัง มันยังไม่ระเบิดนั่นนะ
ระเบิดเหนียวไม่หรอ
ยัง
เดี๋ยวยิงดิ
อุ้ย
ยิงดูดิตัวหนึ่งแตกอะ
เออ โอ้โห
เฮ้ยหก
มีหกป่ะมีหกป่ะ
ไม่มีอะ
มีเกมผ่านวงก่อนนะ ใจเย็น
เฮ้ยรถมา
แห้งเลย
Enemies ahead.
มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว
Watch out.
อะไร
ล่วง
โอ้
ตรง airdrop ป่ะ
เป็นสิบ
เฮ้ยโดนเม็ดสองเม็ด เม็ดร่วงว่ะ
หลังรถบอกเหงาอ่ะเมื่อ
ตรงนี้
Marked a location.
กี้บอกเลยจะเจ
ฮะ อีกนิดเดียวเองอะ
หลังรถบอกเหงาอ่ะ
ผมก็ยิงโดนเม็ดหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ย มันจะช่วยกันอะ
เดี๋ยว
เฮ้ยผมมองไม่ค่อยเห็นเลยว่ะสายตาผมแย่แล้วว่ะตอนเนี้ย
อ๋อ หลังรั้วใช่ไหมคะ
ตรงแถวต้นไม้อะ
ใช่ค่ะ
โอ้เข้าไปในตรง
เห็นปะ
Marked a location.
นี้แล้ว
มันสโมกอะ
ตกอยู่
แกลองดูด้วย
นะ รอผมก่อนรอผมก่อนทุกคน
พี่เคตรงทางขวาพี่เคขวามีระวังนะทางนั้นมีนะ
ครับ เฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าพี่ว่ะ
โอ้ยเราเจอจัง
เยอะเยอะเยอะ
จอดรถไปทำไมวะ
มีตัววิ่งไปนะ ลูดให้ลูดให้
โอ้โห
หมดยังอ่ะ
พี่เชนเราไม่ต้องทำอะไรเลย
ยังไม่หมดนะ
บอกแล้วหนูจะยิงหนูวิ่งเล่นพอ
เอายัง
ยังเฮ้ยมันใครโยนระเบิดไฟวะ
ยังไม่หมดนะ
ใครใครอ่ะ
ไม่พี่ไม่ได้โยนข้างบนข้างบน
เฮ้ยข้างหน้าผมข้างหน้าผม
เอ้าเครื่องกระตุก ไม่ เครื่องกระตุกจัดเฮ้ยเบอร์สี่ระวัง
เฮ้ย
อุ้ย
ตรงไหนวะ
อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
โอเคหมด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 โอ้ไป
อุ้ย
เออ
เครื่องกระตุกจังหวะบวกด้วย
โอ้ my god ว้าว สอนเลือดพอดีเลย
น้องอานพี่อยากชุบป่ะพี่อยากชุบคนเนี้ย พี่อยากชุบคน
อ่ะได้ได้ได้
เฮ้ย
นี้
เอาไม่ทันแล้ว
จบแล้ว
โอ้ย
เฮ้ย
ทำไมพี่เคไม่เตรียมกันก่อน
รู้นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีเอดาวข้างหลัง
อุ้ย
รู้นะรู้นะว่าคิดอะไรอะ
อะไรผมยังไม่ได้คิดเลยเลยผมแค่อยากชุบคนนี้นั้นอุ้ยอะไรอ่ะ
เออ
ยังไม่ได้คิดเลยเลยเฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วคุณ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมีใครอยู่ไหม ผมว่าเราต้องไปเอารถเราคืนแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีคนนี่ นี่อะไร
เฮ้ยนี่นี่นี่
เคเลย
Enemies ahead!
ตรงนี้เลย ข้างในบ้านข้างในบ้านระวังนะระวังนะชุดพรางชุดพราง มันหลบอยู่มันหลบอยู่ปาระเบิดเข้าไปได้นะก็ได้อยู่นะ น่ะเห็นประตูมันเอ้ยปืน มันโผล่ปะ
Enemies ahead!
ใครมีระเบิดยัดไปร่องนั้นนะ
ไม่เห็น
เหมือนจะมีเอดับอ่ะ
เอาไม่ถึง
ใช่ใช่ตัวเอดับมั้ง เอาไปเลยครับซ้ำมันซ้ำมันเอออย่าให้มันเกิด
ตัว สวย
ไอ้น้องทำไมไม่ปูสโมกอ่ะวิ่งอ่ะ ไม่เซียนไปเรียนมาไหมเฮ้ยเหลือตัวหนึ่งในบ้าน
ในบ้าน
ผมเห็นอยู่
นี่เนี่ยตรงเนี้ย
สองตัวไม่ได้สองไม่ใช่ตัวหนึ่งนะ อุ้ย
ครับ
มันวิ่งออกขวา ไปบ้านขวา
ครับ
แต่เราต้องเข้าวงนะเนี่ยจริงๆแล้ว ซีดเลย
อีก1 นาที
หมอวงไกลด้วยนะ มันจะขโมยรถเราปะวะเนี่ย
มันมีรถอยู่ข้างหลังยิงรถคันนี้ทิ้ง
มันมีชุดดำอีกตัวหนึงนะ เรามีรถอยู่ด้านหลังปะมีสักคันหนึ่งปะ
โอ้โหยิงอุ้ยโดนหัวเม็ดหนึ่งว่ะ
นี่มันเคี้ยวแล้วว่ะ
มีสองทางอ่ะ อืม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 ยังไงดียังไงดีเรา
เราไปหารถก็ดีกว่านะจริงๆแล้วอะ
ข้างหลังเรามีรถอยู่สองคันอ่ะ
ด้านหลังเหรอ
ใช่ครับ กูสโมกวิ่งไปชาร์จป่ะ
อุ้ย
ผมปาระเบิด ไปปะล่ะ
ตัว
มันสองตัวหรือเปล่าล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว สองตัวครับสองตัว
ใช่ค่ะ
กูสโมกให้ นะผมไปแล้วนะ
ให้ด้วย
ไปเร็ว
โอ้โหเจ็บเจ็บต้นไม้
อุ้ย
ไหนวะ
เจ็บโอ้ยโอ้โหหลุดเลย
ไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
โอ้
เฮ้ยขึ้นมานะ
โห
น้องน้องอันใจเย็น
อยู่ในนี้
เห็นปะ
มองไม่เห็นวะ
สวยลูก
ลุ้นเลย
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
หมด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 
มาแล้ว
เออ
โอ้ยคุณเรียก
โอ้ยตัวข้างนอกยิงอย่างเจ็บอ่ะยิงมันไม่แตก
ไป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  ไปไป
I need a scope.
รถอยู่ไหนนะเมื่อกี้คุณเนทบอกอยู่ไหนนะ
อยู่ข้างหลังครับตรงที่เรายิงตี้นั้นตายอ่ะ ตรงที่ผมน็อกอ่ะ
อืม
ไหนวะ
เอามาเป็นเพื่อนมาเป็นเพื่อนเบอร์สองแล้ว
ทางไหนนะ ทางนู้น
ตรงไหนวะ
Marked a location.
อ๋อเออเออไปไปไปน้องอันไปเอาเร็วเอาให้พี่หน่อย
Let's go
I need a side scope.
กดผิด ขับเลิกเอ้ยให้พี่ขับปะหรือไงพอเติมเลือดก่อนก็ได้
ไป <laughs> ได้ค่ะ
แป๊บนึงนะทุกคนไม่มีเวลาเลย เอ้ย
ไหนครับแล้ว
อ๋อ เฮ้ย
โอ้โห
เกิน ตูมตูม
<laughs>
ลงยังไงนะ ชุดพราง
โอ้ ไม่เอา
ชอบชุดกระต่ายใช่ไหม
<laughs> กระต่ายกับไดโน
อุ้ย
โอเค
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่บนหลังคาปะวะ ระวังนะน้องอัน
ราคาเหรอ
ไม่ชัวร์เมื่อกี้เห็นแวบๆหรือมันเป็น
เฮ้ยโอ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ปะ
อืม
ยอดไม้อ่ะ
ยอดมาก
ยอดไม้เลยเหรอ
ใช่ครับ ไม้ต้นไม้ข้างหลังอ่ะมันเป็นมันสูงมันเราไม่ได้แต่สโคปมันเหมือนคนอะ
มัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน้องอันน้องอันมาแล้ว
ค่ะ
มันเข้ามาแล้ว
อ๋อ อุ้ย
โอ้โหไม่ทัน
เฮ้ย
นั่นไงโอ้โห
ตายแล้วไม่ทัน
ไม่นะ
เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสู้ๆเบอร์หนึ่งสู้ๆดึงไม่ได้ละ
โอ้ พี่เค
เล่นก่อนเล่นก่อนระวังระเบิดระวังระเบิด
มาดิ
โอ้
เล่นก่อนเล่นก่อน
โห
นี่ยิงรอเลยอะครับ
มันเติมเลือดอยู่เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาทางไหนเนี่ยมาทางไหนพี่เคมาเต็ม
ทางนี้โอเค
ฮะ
เอาเรื่อง
เอ้ยอ่ะเอ้ย
เล่นเลยเล่นเลย หรืออยากชุบก่อน
เฮ้ย
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยมาแล้วมาแล้ว
โอเค
เฮ้ย
โอเค
ครบขยับมา
เฮ้ย
ซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย โอ้โหยิงรอเลยครับ
เอาว่ะ เอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะเอาบวกว่ะโอ้โหนิดเดียวโอ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
นิดเดียวเอง
เฮ้ยไม่เป็นไรทำดีแล้วสุดยอดแล้ว
อืม
<laughs>